การใช้ยาพ่นฝอยละอองชนิด Swinghaler และ Easyhaler Swinghaler ประกอบด้วยอุปกรณ์ดังนี้ Swinghaler มีลักษณะเป็นรูปตลับสี่เหลี่ยม มีฝาครอบใสปิดอยู่ วิธีการใช้ยาสูดฝอยละอองชนิด Swinghaler หนึ่ง เปิดฝาตลับยา โดยถือตลับยาไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วใช้มืออีกข้าง หักฝาครอบใสออกจากตลับยา สอง จับตรงด้านฐานสูดยา ให้ใช้ช่องตัวเลขบอกจำนวนยาที่เหลือหงายขึ้นด้านบน เขย่ายาสูดขึ้นลงตามแนวตั้ง สามถึงสี่ ครั้ง สาม ดันฐานสูดยาเข้าไปทางด้านปากยาสูด สี่ หายใจออกโดยที่ยังไม่อมตลับยา ห้า อมส่วนสำหรับสูดยาของตลับยา โดยให้ส่วนสำหรับสูดยาอยู่ระหว่างฟันและอยู่บนลิ้น ปิดปากให้สนิท หก สูดยา โดยหายใจเข้าทางปากด้วยแรง โดยถือตลับยาในแนวนอน ในขณะสูดยา เจ็ด นำตลับยาออกจากปาก แล้วกลั้นหายใจเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที หรือนานเท่าที่จะกลั้นได้ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ ห้ามหายใจออกเอาลมหายใจเข้าไปในตลับยา เพราะจะทำให้อนุภาคของยาที่เป็นผงเปียกชื้น แปด ถ้าต้องการสูดยามากกว่าหนึ่งสูตร ให้ทำซ้ำข้อสองถึงข้อเจ็ด เก้า ดันฐานยาสูดเข้าไปทางด้านปากยาสูดอีกครั้ง เพื่อปิดยาไม่ให้ไหลออกจากหลอด สิบ ถ้าส่วนสำหรับสูดยาเปียกน้ำลาย ต้องเช็ดให้แห้งก่อน ปิดฝาครอบยาให้แน่น จนได้ยินเสียงดังคลิก สิบเอ็ด หลังสูดยาให้กลั้วคอด้วยน้ำสะอาด และบ้วนทิ้งทุกครั้ง ห้ามกลืนน้ำเข้าไป การทำความสะอาด อุปกรณ์สูดฝอยละอองยาชนิดผง ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดด้านนอกหลอดยา หรือตลับยา ทิ้งไว้ให้แห้ง หรือใช้ผ้าแห้งเช็ดก็ได้ แล้วปิดฝาให้สนิท ห้ามนำหลอดยาถูกน้ำ หรือแช่น้ำ การใช้ยาสูดฝอยละอองชนิด Easyhaler ประกอบด้วยอุปกรณ์ดังนี้ Easyhaler มีลักษณะเป็นรูปแท่ง มีฝาปิด ความยาวประมาณ สาม นิ้ว วิธีการใช้ยาสูดฝอยละอองชนิด Easyhaler หนึ่ง เปิดฝาหลอดยา โดยถือหลอดยาไว้ในมือข้างหนึ่ง แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงฝาออกจากหลอดยา สอง จับหลอดยา เขย่ายาสูดขึ้นลงตามแนวตั้ง สามถึงสี่ ครั้ง สาม กดหลอดยาอย่างช้าๆ กดเข้าหากันจนได้ยินเสียงดังคลิก สี่ หายใจออกโดยที่ยังไม่อมหลอดยา ห้า อมส่วนสำหรับสูดยาของหลอดยา โดยให้ส่วนสำหรับสูดยาอยู่ระหว่างฟันและอยู่บนลิ้น ปิดปากให้สนิท หก สูดยาโดยหายใจเข้าทางปากด้วยแรงและลึกโดยถือหลอดยาในแนวตั้งในขณะสูดยา เจ็ด นำหลอดยาออกจากปาก แล้วกลั้นหายใจเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที หรือนานเท่าที่จะกลั้นได้ แล้วหายใจออกอย่างช้าๆ ห้ามหายใจออกเอาลมหายใจเข้าไปในหลอดยา เพราะจะทำให้อนุภาคของยาที่เป็นผงเปียกชื้น แปด ถ้าต้องสูดยามากกว่าหนึ่งสูตร ให้ทำซ้ำข้อสองถึงข้อเจ็ด เก้า ถ้าส่วนสำหรับสูดยาเปียกน้ำลาย ต้องเช็ดให้แห้งก่อน ปิดฝาครอบยาให้แน่น สิบ หลังสูดยาให้กลั้วคอด้วยน้ำสะอาด แล้วบ้วนทิ้งทุกครั้ง ห้ามกลืนน้ำเข้าไป การทำความสะอาดอุปกรณ์ สูดฝอยละอองยาชนิดผง ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดด้านนอกหลอดยา หรือตลับยา ทิ้งไว้ให้แห้ง หรือใช้ผ้าแห้งเช็ดก็ได้ แล้วปิดฝาให้สนิท ห้ามนำหลอดยาถูกน้ำ หรือแช่น้ำ